ขณะนี้บรรยากาศแห่งการทำโรงทาน จิตอาสา ที่ได้เดินทางมาช่วยกัน นะก็ได้ดำเนินการกำลังแพ็คข้าว กล่อง สองพันหกร้อย กล่อง อ่าเมื่อคืนนี้ยังไม่ทันได้นอนกันนะ ก็ร่วมด้วยช่วยกัน อ่าหลังจากที่ฝ่าย ประกอบอาหาร นะ ได้ผัดออกมาก็มาบรรจุเป็นใส่ใส่ถุงอย่างนี้นะโยมนะ บรรจุใส่ถุงอย่างนี้ นะนี่คือถุงหนึ่ง อ่าก็เหลืออิ่มนะโยมนะ จากนั้นบรรยากาศข้าวที่เราได้แพ็คออกมาแล้ว นะตอนนี้ ก็อย่างที่พวกเราเห็นนะ ข้าวหุงร้อนๆนะ ข้าวหอมมะลิเนี่ยอาจจะเนื่องจากว่า คนที่หุงก็ เป็นพระสงฆ์ที่มีประสบการณ์อย่าง เชี่ยวชาญ นะครั้งแรกในการหุงข้าวใช้ข้าวกระสอบใหญ่จำนวนสิบกระสอบ ในการทำข้าวกล่อง ทั้งหมด สองพันหกร้อย กล่องนะซึ่งตอนนี้ก็ทุกสิ่งอย่าง เก้าโมงเช้าเราจะต้องให้เสร็จ นะ นี่ก็คือ พอเราแพ็คออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะโยมนะ นะหลัง หลังกล่องเราก็ประทับว่า พุทโธ โรงทานปันสุขวัดสามพรานมูลนิธิ หลวงพ่อภาวนาพุทโธ ร่วมกับสหภาพแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นะ ฉะนั้นท่านผู้ใดได้ทานข้าวนี้แล้วก็ขอให้เป็นผู้หายโรคหายภัย นะ ได้เป็นบุญร่วมกันนะโยมนะนี่แหละ ฉะนั้นก็ขออนุโมทนามายังท่านผู้ที่ ได้สละทรัพย์บำเพ็ญทานและท่านผู้ที่ได้บริจาคแรงกาย อย่างลูกหลานที่กำลังขมักเขม้นในการได้ ร่วมด้วยช่วยกัน สองวันนะ สองวันกับอีกหนึ่งคืน นะ สองวัน วันแรกก็คือวันที่สิบ ก็เป็นการได้สับไก่วันที่สอง ก็เป็นการได้สับไก่พร้อมทั้งหั่นผักหั่นถั่ว อย่างที่เห็นภาพในเมื่อคืนนี้ นะแล้วก็พอเสร็จแล้วก็มาเริ่มผัด นะเริ่มตั้งกระทะเริ่มผัด นะในเวลาสามทุ่ม นะมาเสร็จเอาผัดเสร็จอยู่ที่ตีสี่นะโยมนะ อ่าฝ่ายผัดก็ผัดแล้วก็ฝ่ายแพ็คใส่ถุงอย่างนี้ก็แพ็คใส่ถุง นะแพ็คใส่ถุง อย่างนี้นะโยมนะ
อันนั้นเราเราต้องลากอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะเอาของเข้าเอาถุงนี้ออกจาก
จากนั้นก็ขออนุโมทนามายังกับคณะท่านเจ้าภาพกลุ่มสหภาพแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ ที่ได้เป็นกำลังหลักในการได้ มาจัดทำโรงทานครั้งนี้เป็นครั้งที่เก้า นะก็ต้องขออนุโมทนา ครั้งครั้งที่ผ่านมาบอกว่าจิบจิบทำแค่เพียง หนึ่งพันหกร้อย กล่อง นะ ท่านประธานที่เคารพก็เลยบอกว่าพระอาจารย์หลวงพ่อ ทำแค่พันหกร้อยเนี่ยมันจิบจิบเอาครั้งนี้เนี่ยระดับปานกลางทำสัก สองพันหกร้อย ครั้งต่อไปตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าอยู่ที่ สามพัน กล่องนะโยมนะ นะนั่นก็คือเป้าหมายอยู่ที่ วันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า นะตรงกับวันตรงกับวันที่สิบสามตุลาคม นะ โยม โยมจ๋าตื่นหรือยังจ๊ะ ตื่นหรือยัง ยังฝันอยู่ใช่ไหมเนี่ย ยังไม่ยังฝันอยู่ใช่ไหม เนี่ยคือตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะเนี่ยโยมตั้งแต่ออกออกออกงานมาหกโมง นะหกโมงก็เอาเลยหกโมงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้จนถึงปัจจุบันยังไม่ทันได้นอนกัน นะ ลูก อันไหนเป็นขยะเข็นไปทางอ่าทางข้างเต่าแล้วก็จะมีถังขยะสีเหลืองใหญ่นะลูกนะเดี๋ยวรถเทศบาลเขามาเก็บ เรา นะ จัดการเอารถเข็นไปเลยลูกเอาไปวางนู่น นี่ก็คืออ่าถั่วยังเหลืออีกเยอะเลยโยมนะ เมื่อวานนี้พวกเราคิดว่าโอ้ถั่วจะไม่พอไม่พอนะ อ่าแสดงว่าพ่อครัวในคำนวณผิด ต้องแจกทานอีก นะสงสัยต้องทำต่ออีกนะ <coughs> ใช้ถั่วไปทั้งหมด หนึ่งพัน กิโล นะในการได้จัดทำนี่ก็คือเนื้อไก่นะโยมนะเนี่ยเนื้อเนื้อไก่จะเป็นอย่างนี้นะ
เป็นหนังเขาอย่าง
เนี่ย อ่า
มันไก่
อ่ามีมันไก่มีเนื้อไก่
ที่แยกออก
นะ แล้วก็พอผัดสุกแล้วก็ใส่ถั่วอย่างนี้หน้าตาก็จะออกมาน่ารักน่ารักน่ารับประทาน นะในการได้มอบให้กับ ผู้ป่วยโควิด นะในครั้งนี้ก็น่าชื่นใจนี่แหละโยมนะ อ่าหลายคนหลายท่านช่วยกันทำสิ่งสำคัญเห็นเห็นภาพแห่งความสามัคคี นะบุญนี้บุญแห่งความสามัคคี ข้าววัดสามพรานก็ไม่เหมือนข้าวที่อื่นนะโยมนะ ข้าวที่นี่เป็นข้าวแห่งความสามัคคี นะจะสังเกตดูว่าเวลาตักขึ้นมาแล้วเป็นก้อนนะ อ่าโยม
หลวงพ่อหลวงพ่อคะ
จ๋า
ถ้าซูมตรงเนี้ย ไม่ใช่พอเฉพาะข้าวนะคะ ที่เป็นก้อน
<laughs>
เอาใหม่ค่ะ
โอ้มีมีมีมุกด้วยนะ โยมจ๋า
ไม่ใช่ข้าวนะคะก้อนอ่ะ
อย่าดูผิดนะคะ
<laughs> นะเนื่องเนื่องจากว่าเป็นข้าวหอมมะลินะเป็นข้าวหอมมะลิแล้วก็ อ่าท่านผู้ที่หุงท่านก็ยังไม่มีความประสบการณ์มากพอ อ่ารวมด้วยช่วยกันนะข้าวก็อาจจะแฉะไปนิดนึง แต่ก็เหมาะเหมาะสำหรับคนป่วยเพราะว่าคนป่วยเนี่ยหมอว่าไม่ให้เคี้ยวของแข็งนะ <laughs> นะ ก็ เออให้ทานอาหารอ่อนๆระบบย่อยจะได้ดี นะเขาบอกว่าแม่พระนี่มีเรื่องแก้ตัวไปเรื่อยนะ อ่าในส่วนนี้ก็ขออนุโมทนาจ้าญาติโยมทุกคนทุกท่าน นะก็ขออนุโมทนาผ่านเฟซนี้สำหรับคณะเจ้าภาพนะขออนุโมทนามายัง คุณโยมสหนันท์ดวงสุวรรณและเพื่อนมิตรบริวาร ได้เป็นเจ้าภาพนะซื้อถั่วมาถวายจำนวน ห้าร้อยสามสิบกิโล ขออนุโมทนา แล้วก็ไก่อีกจำนวนหนึ่งร้อยกิโลนะ คณะของคุณโยม สหนันท์ดวงสุวรรณ แล้วก็ขออนุโมทนามายังคุณโยมเสียงคุณโยมเสียงได้เป็นเจ้าภาพไก่อีกหนึ่งร้อยกิโล กราบขออนุโมทนามายังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริสาครธรรมเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ ได้เป็นเจ้าภาพไก่หนึ่งร้อยกิโล ขออนุโมทนามายังพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตกิจจานุกูลเจ้าอาวาสวัด ห้วยจระเข้ ได้เป็นเจ้าภาพมาจำนวนหนึ่งร้อยกิโล และขออนุโมทนามายังคณะท่านพสดร นะวราวุธ พร้อมทั้งกับ คุณพ่อกำธรนะปลัดกระทรวงพลังงาน นะได้เมตตามอบไก่มาอีกสองร้อยกิโลพร้อมทั้งตู้แช่ นะจำนวน สองหมื่นแปดพัน บาท ได้ซื้อตู้แช่ถวาย แล้วก็ขออนุโมทนามายังคณะสงฆ์วัดรัตนบรรพตราชบุรี ได้ นำผักมาถวายจำนวนห้าร้อยกิโล ขออนุโมทนามายัง กลุ่มสหภาพแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ ได้ถวายผักมานะจำนวนหนึ่งร้อยกิโล ขออนุโมทนามายังคณะคุณโยมพร นะคุณโยมพรโรงงานมาลี ได้ถวายน้ำจำนวนห้าร้อยสิบแพ็ค นะ แล้วก็ขออนุโมทนามายัง คุณโยมอ้วนคุณโยมขิมทอง คุณโยมจันแรมจันทา นะได้ มาประกอบอาหารมาเป็นตัวหลักในการได้ บำเพ็ญทานบารมีในครั้งนี้ขออนุโมทนามายังคุณโยมดานู่นกำลังนั่งเคี้ยวข้าวตุ้ยตุ้ยอยู่นู่นนะ แม่ครัวฝีมือสับกระดูกไก่ เออ อ่าสองวันติดต่อกันก็ต้องขออนุโมทนา <coughs> ขออนุโมทนามายัง คณะของคุณโยมหมีคุณโยมหนึ่ง ที่ได้มาเป็นแม่ครัวในการได้ผัด นะตลอดทั้งคืนเมื่อคืนนี้ตอนนี้ขอนอนพักสักเล็กน้อยนะก่อนที่พิธีจะเริ่ม นะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าน่าอนุโมทนาภาพแห่งความอิ่มอกอิ่มใจ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุใดหรือบุคคลใด ได้นำข้าวหรือเภสัชคือยารักษาโรคนำมาถวายแด่พระสงฆ์ที่กำลังอาพาธ นะแค่เพียงครั้งเดียว เกิดมาห้าร้อยชาติจะเป็นบุคคลไม่มีโรคภัยเบียดเบียน นะ อ่าฉะนั้นวัดสามพรานตั้งโรงทานช่วยเหลือโควิดมาเนี่ย จำนวนเก้าครั้งคือครั้งนี้โยมโยมก็นับเอานะเก้าครั้งละห้าร้อยชาติ อ่าตอนนี้เนี่ยจะกี่จะจะกี่พันชาติแล้วที่เราเกิดมาไม่มีโรค นะแล้วก็ เป้าหมายครั้งต่อไป ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ท่านใดอยากจะเป็นเจ้าภาพ ในการที่จะตั้งโรงทานก็แจ้งความประสงค์ไว้แต่เนิ่นๆนั่นคือวันที่สิบสามตุลาคม นะเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงได้สวรรคต เพื่อระลึกนึกถึงพระคุณของท่านทางวัดสามพรานก็มีเป้าหมายในการที่จะตั้งโรงทาน นะเป็นครั้งที่สิบ นะฉะนั้นก็ขออนุโมทนามายังญาติโยมสายบุญทุกคนทุกท่านนะ ฉะนั้นตอนนี้ก็สมควรแก่เวลาอาตมาก็จะได้ลาลงแล้วนะ นะได้หยุดการไลฟ์สดในขณะนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าเดี๋ยวต้องได้เตรียมตัวทำพิธีถวายทาน นะแด่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณจากนั้นก็ขออนุโมทนาขอบบุญขอบคุณคณะเจ้าภาพทุกคนทุกท่านเออท้ายที่สุดนี้ขออนุโมทนา อ่าคณะพี่หมวยลูกแม่มาลีจากบางบอน ได้เป็นเจ้าภาพข้าวสารจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และขออนุโมทนามายัง คณะสงฆ์ นะท่านพระครูวินัยทรกิตติเชษฐ์ นะจากอยุธยา วังน้อยนะได้เมตตาน้อมนำข้าวสารมาถวาย นะจำนวน สิบสี่ถุงนะสิบนะถุงละยี่สิบห้ากิโลก็ขออนุโมทนา นะสาธุบุญด้วยกันนะโยมนะพุทโธพุทโธพุทโธ นะฉะนั้นน้อมจิตน้อมใจให้เห็นบุญนะพุทโธ โรงทานปันสุขวัดสามพรานมูลนิธิหลวงพ่อพุทโธภาวนาร่วมกับสหภาพอ้อมน้อยอ้อมใหญ่ นะสหภาพแรงงานอ้อมน้อยอ้อมใหญ่อาตมาพระครูสังฆรักษ์กิจจาสิริจันโทถือโอกาสขออนุโมทนาท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพแล้วในขณะนี้ขอบุญกุศลสิ่งใดที่พวกเราได้ร่วมกันตั้งโรงทานจงเป็นมหาทานบารมีเกิดมากี่ภพกี่ชาติขอพวกเราปราศจากคำว่าทุกข์ยากลำบากทุกคนทุกท่าน เทอญขอเจริญพร ติดต่อสอบถามการบำเพ็ญทานได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม แปด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม แปด เก้า